สวัสดีวันอาทิตย์ นี่ วันนี้ตามติดเจ๊เทียมมารดน้ำต้นไม้ตอนเช้า เจ๊เทียมปลูกสะระแหน่เพิ่ม นี่เรามารดน้ำต้นอะโวคาโด ฟักทองญี่ปุ่น นี่กินแตงโมโชว์ไปจ้าแตงโมโดนไก่จิกไปแล้วต้นไม้ เอ้ยแตงโมที่สอปลูกไว้ แดงอยู่นะ ลูกเท่ากำปั้น <laughs> โดนไก่จิกไปแล้ว เจ๊เทียมบอกว่ามาดูบวบสิ นี่ บวบเจ๊เทียม มีอยู่สองลูก <laughs> แล้วก็มัน5นาที เจ๊เทียมบอกว่าเดือน4เดือน5ก็จะได้กินมันแล้ว มัน5นาที วันนี้เจ๊เทียมมีแผนที่จะลดฮอร์โมนต้นพุทรานะ แล้วก็รดน้ำต้นพุทรานะดึงสายยางข้ามคลองไป พุทราลูกโตมากจ้า ดู แต่ว่าเน่ากินบ่ได้ ทำไงดี นี่มาฉีดฮอร์โมนนะ เจ๊เทียมทำปุ๋ยฮอร์โมนเอง นี่แหละภารกิจเจ๊เทียมวันนี้ปลูกผักรดน้ำต้นไม้ฉีดฮอร์โมน ไปละบ๊ายบาย